สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะ สวัสดีอ่า ในอีกมือหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งวันนะคะ ที่บ้านกรูดเนาะค่ะเนาะ เอาพ่อใหญ่ลืมของบ่เนาะ <laughs> อีกหนึ่งวันที่บ้านกรูดเนาะค่ะพี่น้องคะจะเบิ่งห้อง ห้องกะสิบ่คือห้องเก่าเนาะค่ะห้องกะสิแปลกๆตาจักหน่อยเพราะว่า เพราะว่าวิไลกับพ่อใหญ่ย้ายขึ้นมาอยู่ชั้นเทิงค่ะ เดี๋ยววิไลจะเอาให้เบิ่งบรรยากาศ คือ แรกๆวิไลกับพ่อใหญ่นี่อ่าเขามาพักในบ้านกูดออกจากอ่าสวนออกจากสวนบ้านกูดรีสอร์ทเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาพักอยู่นี่ มาพักอยู่นี่แล้วก็ที่แรกก็คิดว่า คิดกันว่าเฒ่าว่าซั่นคุยกันเนาะค่ะเฒ่าสองเฒ่าคุยกัน <laughs> เฒ่าเฮาอันเฮาสิอยู่นี่หรือว่าเฮาสิไปเที่ยวต่อสินะหรือว่าเฮาสิแบบว่าเฮาสิอยู่นี่จนจนฮอดอ่าอ่ามื้อที่สิบินไปอ่า เยอรมันเฮา เอาความความหมายนะคะพี่น้องคะความหมายก็คือว่าเราจะอยู่ที่นี่ตลอดจนจนกว่าถึงกำหนดบินเราถึงจะเดินทางเข้ากรุงเทพที่นี่ก็เลยคุยกันเนาะค่ะก็ก็บอกไปแล้วว่าอยู่จนฮอดพุ่นละค่ะแต่ว่าในการที่แบบว่าเรา book ห้องครั้งแรกเนาะค่ะแล้วเฮา book แค่แบบว่าบ่กำหนดอ่าบ่ บ่ได้บ่ได้ book ยาวไหมคะบ่ได้ book ยาวแบบยาวรวดเดียวกะว่าถ้าอยู่ต่อก็จะสิ book ใหม่บาดนี้ก็เลยตกลงกันว่าอยู่ต่อบ่ไปไสนะคะอยู่ต่ออยู่อยู่ตรงที่อ่า บ้านกูดนี่บ่ไปไสจนกว่าจะสิถึงกำหนดบินนะคะก็เลย ไปบอกโรงแรมเขาเนาะค่ะว่า อ่าจะพักต่อจะพักต่ออีกสิบวันว่าซั่นว่าจะพักต่ออีกสิบวัน บาดนี้โรงแรมก็เลยว่า ได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้ห้องเดิมนะคะเพราะว่าห้องเดิมอ่ะคนเขาจองมาแล้วว่าซั่นว่า แต่จะได้ขึ้นมาบนชั้นสี่ที่แรกวิไลกับพ่อใหญ่อยู่ห้องหนึ่งศูนย์สี่เนาะค่ะอยู่ข้างล่างอยู่ชั้นล่างเพราะว่าตึกนี้จะมีสี่ชั้นเนาะค่ะพี่น้องคะตึกนี้จะมีสี่ชั้นวิไลกับพ่อใหญ่อยู่ที่ห้องหนึ่งศูนย์สี่ข้างล่างมานี่เขาเรียกว่าถ้าได้ได้ชั้นบนนะคะชั้นสี่ว่าซั่นว่าเป็นเตียงใหญ่พ่อใหญ่หังมักพ่อใหญ่ว่าโอ้ยหังมักเตียงใหญ่วะปกติ <laughs> พี่น้องคะตั้งแต่เที่ยวมานี่สองสามเดือนนี่ไปโรงแรมใดก็ไปพอแต่เตียงคู่เตียงคู่อันย่ามนั้นเพิ่นก็เลื่อนวิไลว่านอนเตียงไปเตียงมันละดีแล้วการนอนการนอนเตียงคู่อีกอย่างหนึ่งย่ามวิไลเป็นคนตื่นดุ วิไลเป็นคนตื่นดุแบบว่าไม่ยิ่งเนาะค่ะวิไลเป็นคนตื่นดุเข้าห้องน้ำดุคืนนึงเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเหี่ยวถ้ากินน้ำวิไลเป็นคนกินน้ำหลายเนาะเข้าห้องน้ำเหี่ยวสองเทื่อบางเทื่อก็สามเทื่อจังซี่นะอ่าเราเป็นคนตื่นดุเป็นคนที่นอนช้าแต่ตื่นเร็วนะคะพี่น้องคะเป็นคนที่นอนช้าตื่นเร็วแปลว่าบางทีพ่อใหญ่เรานอนโกนคลอคอคอเราวิไลยังนอนบ่หลับเนาะค่ะและอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่แบบว่าตื่นไวนะคะยามมื้อเช้าวิไลตื่นไวตื่นตีสามตีสี่วิไลหูสึกโตแล้ววิไลก็นอนบ่หลับอ่าได้เตียงแยกนั่นก็ดีคือกันแปลว่าก็ปล่อยให้เพิ่นนอนแบบว่าปล่อยให้เรานอนแบบว่าอ่า แบบว่าอีหยังล่ะ อ่าเตียงแยกก็ดีคือกันแบบปล่อยให้เรานอนยามเฮาพลิกโตพลิกหยังเราสิได้บ่ตื่นบัดนี้ <laughs> พอเขาบอกว่ามาห้องนี้เป็นเตียงคู่เตียงใหญ่เพิ่นว่าดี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 ว่าซั่นว่าฉันสิได้กอดเมียฉันจักเทื่อแน่ว่าซั่นนอนยามใดก็ได้แยกแต่เตียงเตียงแยกว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่มักพี่น้องคะ ก็เว้าม่วนนัวหัวม่วนบ่เนาะแล้วก็เว้าเป็นหยอกเล่นกับ reception ไปเนาะค่ะก็ก็ได้มาห้องนี้ ก็มาอยู่ที่ชั้นสี่เนาะค่ะมาอยู่ที่ชั้นสี่แต่ว่าของเครื่องบ่ได้ย้ายเองดอกค่ะเพราะว่าตอนเช้ากินข้าวกินหยังไปกินข้าวกินน้ำปุ๊บก็พากันเก็บข้าวเก็บของไว้เนาะค่ะเนาะเก็บข้าวเก็บของแพ็คแพ็คกระเป๋าเก็บใส่ไว้เรียบร้อยก็ตั้งตั้งไว้เพราะว่าอยู่นี่คนเขาสิเช็คเช็คอ่าเช็คอินบ่ายสองเนาะค่ะ เพราะว่าคนออกคนเข้าในนี่จังซี่บ่ายสองเขาก็ให้เช็คอินเข้าแต่ถ้าห้องเสร็จแล้วเขาก็เลยว่าพี่พี่ไม่ต้องรออยู่ที่ห้องก็ได้เขาบอกเนาะค่ะเนาะทางโรงแรมก็บอกว่าพี่เก็บของแล้วก็พี่เก็บของเอาไว้เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวจะให้แม่บ้านย้ายให้เนาะค่ะเนาะวิไลกับพ่อใหญ่กับนางอยู่สระน้ำมืดมือมืดเว้นพุ่นละค่ำมากก็จังได้เอากุญแจดอกไม้เข้ามามาอยู่ห้องนี้เนาะค่ะแม่บ้านเขาก็ขนย้ายขึ้นมาให้เรียบร้อยทุกชิ้นทุกอันละครับพี่น้องค่ะของที่ตู้ยงตู้เย็นเขาก็ยกเขาก็เก็บออกมาใส่ไว้ให้เรียบร้อยคือวิไลเก็บของใส่กระเป๋ากระเป๋าเก็บของไว้แต่ของในตู้เย็นเป็นพวกน้ำโคกเป็นพริกเป็นอ่าบอกม่วงเป็นอ่าบอกนาวอะไรอย่างของกระจุกกระจิวิไลในตู้เย็นเขาก็เก็บแล้วเขาก็มาใส่ตู้เย็นไว้ให้คือเก่าเขาดีดีพี่น้องค่ะโรงแรมนี่อ่าอ่าบ่ได้อวยเด้ค่ะ <laughs> แต่ว่าเขาบริการดีอีหลีค่ะแล้วก็ นานาอ่าถ้าถ้าเปรียบเทียบเด้อวิไลขอเปรียบเทียบเด้ออ่าที่โรงแรมบ้านสวนกูดรีสอร์ทเนาะค่ะอัน reception แล้วก็พนักงานหรือว่า reception เนาะก็หน้าคือเหม็นขี้นี่แหละค่ะพี่น้องขาหน้าคืออันขี้บ่ออกนี่นะ <laughs> อันไปสองเทื่อสามเทื่อแต่ว่าพ่อใหญ่เราพ่อใหญ่เราก็ฮู้อยู่ว่าว่าเขาอ่าบ่บ่โอเคแต่ว่าเขาเขาแบบ พ่อใหญ่เราก็ฮู้อยู่ว่าพนักงานหรือว่า reception น่ะอ่าหน้าตาบึ้งบูดบ่บ่โอเคแต่ว่าพ่อใหญ่เรามักสถานที่เนาะโรงแรมเก่ารีสอร์ทเก่านี่อ่าสวนบ้านกูดรีสอร์ทนะคะพี่น้องคะพ่อใหญ่เรามักสถานที่พ่อใหญ่เรามักอ่า เอ่อ สวนพ่อใหญ่เรามักแบบเดินไปทะเลแบบเดินตีนเปล่าไปนำสวนหญ้าไปจังซี่นะคะเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ติดทะเลเนาะค่ะทางทางห้องพักของหยังมันอยู่ติดทะเลอันนี้มันอยู่ด้านหลังแต่ว่าร้านอาหารเขาอยู่ทางหน้าและสระว่ายน้ำเขาอยู่ทางหน้าห้องพักมันอยู่ด้านหลังแล้วก็ทางเดินมันก็เป็นปูนเป็นหยังมันก็สีไกลเติบแต่ว่าไกลก็บ่ไกลดอกค่ะแต่บ่ไกลแต่ว่าถ้าสิย่างตีนเปิ้มไปมันก็บ่แม่นแต่มันบ่คืออันพูนอันพูนเรามักตรงนั้นมันร่มรื่นอันนี้ก็ร่มรื่นค่ะแต่ว่าบรรยากาศบ่แตกต่างกันแต่ก็ว่าก็แตกต่างนิดๆน้อยๆเนาะค่ะเพราะไงเราก็มักอันนู้นแต่ถ้ามามักอันนี้เราก็มักบ่เราก็มักคือกันมักตรงที่ว่ามีสระว่ายน้ำมันอยู่ตรงนั้น อยู่ทางหน้าเนาะค่ะสระว่ายน้ำมันอยู่ทางหน้าอันรีสอร์ทเก่าสระว่ายน้ำมันอยู่ทางหลังพูนไปบอกไกล <laughs> ย่างเข้าไปจนสุดจนจนจนสุดหมู่บ้านของเขาพุ่นนะแล้วก็สระว่ายน้ำก็บ่ได้แบบว่าอ่าดูแลความสะอาดคืออยู่หม่องนี้เนาะค่ะอยู่หม่องนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะมีพี่เพิ่นถามเนาะค่ะมีพี่เพิ่นถามในคลิปอ่าคลิปอ่าคลิปก่อน ถามว่าวิไลว่าซั่นว่าอ่าที่นั่นมีมอไซค์เช่าหรือเปล่ามีค่ะมีค่ะพี่น้องคะอ่าทางโรงแรมเขาก็จะมีอ่าทั้งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์หน่อยเฮ้ามอเตอร์ไซค์อ่า automatic นะคะกดสตาร์ทแล้วก็มีทั้งจักรยานเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตามไม่เฉพาะในโรงแรมเด้อค่ะไม่เฉพาะในโรงแรมเนาะค่ะอ่าข้างนอกหรือว่าที่เดินเดินไปก็เห็นเขาก็ติดป้ายมีมอไซค์ให้เช่าแล้วก็มีจักรยานให้เช่าค่ะพี่น้องคะส่วนมากพี่ไลจะเห็นอ่าคนไทยเฮาเนาะเพิ่นบ่เซามอไซค์ดอกเพิ่นสิเซาจักรยานปั่นกันเป็นครอบครัวแบบจักรยานสามคนสี่คนแหมค่ะอันนั้นเดียวสี่คนนั่งเรียงกันปั่นสนุกสนานไปค่ะวิไลก็ส่วนพ่อใหญ่อยู่วิไลส่วนพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่เฮาไปเซาจักรยานปั่นแบบนั้นพ่อใหญ่ว่าสิปั่นไปไสว่าซั่นว่า เอาเขาจะเฮาไปเซาแล้วปั่นปั่นถ่ายรูปไปแล้วก็เลยหัวเราะมีค่ะมีมอไซค์ให้เช่านะคะบ้านกรูดนะคะค่ะมีจักรยานให้เช่านะคะแล้วก็ที่พักที่วิไลพักนี่ก็คืออ่า บ้านกูดเนาะค่ะบ้านกูดอาคาเดียรีสอร์ทแอนด์สปาเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเข้าไปใน Google นะคะ Google Search หาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าคลิปคลิปคลิปก้อนๆคลิปที่ผ่านมาวิไลก็เอาขึ้นไว้แล้วเนาะค่ะเอาขึ้นไปแล้วว่านี่ที่นี่คือที่ไหนที่ไหนเนาะค่ะเนาะแต่ก็เดี๋ยวนี่เดี๋ยววิไลเอาลงนี่วิไลเอาลงให้เบิ่งนะคะนี่นี่คือที่พักตรงนี้วิไลว่า โอเคค่ะพี่น้องค่ะโอเคบริการดีสถานที่ก็โอเคทุกสิ่งทุกอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะพนักงานพนักงานยิ้มดีค่ะเดินไปผ่านไปผ่านไปก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายเนาะค่ะเนาะสักทักทักทายฝรั่งทักทายเฮาคนไทยไม่เฉพาะทักทายฝรั่งเนาะนะเพิ่นเฮ็ดของอันอยู่ในห้องในหยังเฮาเดินผ่านไปเดี๋ยว อ่าวิไลบ่ได้มีส่วนใดส่วนเสียดอกเด้อค่ะแต่ว่าจังใดเดี๋ยววิไลสิทายให้เบิ่งว่า อ่าสถานที่จังใดจังใดมีจุดใดจุดใดเดี๋ยววิไลจะบอกในคลิปนี้วิไลจะบอกว่าที่พักที่บ้านกูดอาคาเดียเนาะค่ะอาคาเดียรีสอร์ทแอนด์สปานี้สวยอย่างไรแล้วก็น่ามาเที่ยวหรือว่าน่ามาพักอย่างไรเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยววิไลจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดทุกสถานที่ของบ้านกูดอาคาเดียค่ะไปค่ะ Let's go
วิไลมือนี้วิไลสิพาพ่อแม่พี่น้องทัวร์เนาะค่ะ วันนี้เรานั่งคุยจับเจ้านั่งคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเนาะเรามาเดินชมสถานที่ด้วยกันเนาะค่ะเฮามาเดินชมสถานที่ด้วยกันเด้อพี่น้องปองปายค่ะ เพราะว่าวิไลจะพาทัวร์ รีสอร์ทนะคะ นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง <laughs> คือว่าล่ะค่ะพี่น้องเอาเว้านัวหัวมวนกันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณสระน้ำด้านหน้าเนาะค่ะ ด้านหน้าของรีสอร์ทค่ะ พระเอกข่อยกับปานกบปานเขียดล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พระเอกของข่อยกับปานกบปานเขียดนี่ล่ะง้ออยู่ขอบสระแล้วก็โตนขึ้นโตนลงโตนขึ้นโตนลงนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องด้านหน้าที่จะมีสี่หลังเนาะค่ะพี่น้อง เป็นห้องใหญ่ห้องกว้างห้องสวยเหมือนกันค่ะอ่าวิไลเคยถ่ายออกไปเห็นเบิงบ่เนาะจำบ่ได้เนาะถ้าไผเคยเห็นก็บอกเลยเด้อค่ะ ถ้าบ่เคยเห็นก็เดี๋ยววิไลจะขอเพิ่นถ่ายให้อีกเทื่อนึงจะขอถ่ายให้ดูอีกครั้งเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าคลิปนี้วิไลถ่ายแค่ตรงนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะถ่ายไปเรื่อยๆตรงนี้เนาะนี่ค่ะสถานที่ก็โอเคนะคะพี่น้องค่ะร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็วิวสวยมากค่ะ เรานั่งอยู่ที่สระว่ายน้ำแล้วมองออกไปที่ทะเลวิวสวยค่ะ ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะคาเฟ่แล้วก็เป็นนวดเป็นแอนสปาประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเดินมาโอ้โหใต้ซุ้มต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่น เหมือนเราเป็นอ่า princess เดินเลยค่ะอุ้ยขึ้นไปปานนั่นค่ะพี่น้องค่ะพาพ่อแม่พี่น้องเดินชมละค่ะ ก็จะมีสามสระเล็กๆเนาะค่ะ พี่น้องค่ะโอเวอร์แมนสามสระไม่ใช่เล็กๆเด้อค่ะเว้าผิดกำลังสิว่าสามสระไม่เล็กเนาะค่ะ อันข้างหน้าที่มองเห็นนี่ก็สำหรับเด็กๆเล็กๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันสิเว้าเล็กๆก็เลยว่าสระเล็กๆ ด้านหลังไปอีกก็จะเป็นอ่าสำหรับผู้ใหญ่มีความลึก แล้วก็หลังไปอีกก็จะเป็นอ่าการนั่งเหมือนกับนั่งกับ relax เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ อันที่เป็นกลมๆเหมือนอ่างกุชชี่เนี่ยค่ะ แต่บ่แม่นกุชชี่เด้อค่ะ อันนี้ก็สำหรับนั่งคุยกันเนาะค่ะ เป็นน้ำไม่ตื้น น้ำไม่ลึกโอ้ยเว้าผิดน้ำบ่ลึกนะคะโอ้ยอันพ่วงแดงๆนี่วิไลนี่มักอยู่ค่ะมักอยู่กับอันดอกอันแดงๆนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วเราก็จะเดินไปเดินไปเรื่อยๆเนาะคือด้านหลังเนาะค่ะนี่เดินออกจากตรงสระกลับมาที่ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นห้องเป็นหลังเป็นบ้านเหมือนกันนะคะ พี่น้องค่ะในบริเวณห้องนี้เดี๋ยววิไลจะพาเขาไปเบิ่งเนาะค่ะ โชคดีที่เจอพี่แม่บ้านเขาทำความสะอาดแล้วก็เลยได้เบิ่งห้องทางในค่ะ ข้างหน้าสี่หลังนี่จะจะกว้างค่ะ อันข้างหลังนี่ก็กว้างคือกันค่ะพี่น้องค่ะจะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่มีอ่างกุชชี่กุชชี่
ก็ยังอยู่เลยนะคะทีมข่าวสอบถามทำไปเพื่ออะไร นายกันทีนันก็อ้างว่าต้องการเงินไปจ่ายค่าเทอมลูก ก่อนหน้านี้ทะเลาะกับภรรยาจนฝ่ายหญิงหนีออกจากบ้านไปสองวันหนำซ้ำตัวเองติดการพนัน
<laughs> โอ้มันเหมือนอันนู้นเลยเนาะแต่มันไม่มีอ่าง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าสี่หลัง
หนึ่งสองสาม
สี่หลังจะมีอ่างกุชี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่แต่แถวจากแถวสองมานี้ด้านหลังนี้จะ จะจะเป็นแบบเหมือนกันหมด
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ เดินออกจาก ชมห้องสวยๆเรียบร้อยเนาะค่ะอันที่วิไลซีก็คือพูนล่ะเขาเจ้ากำลังปรับปรุงเนาะค่ะเนาะเขาเจ้ากำลังปรับปรุงด้านหน้าอีกด้านหนึ่งเป็นฝั่งอ่าอีกด้านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะแล้วเราก็จะเดินไปฝั่งที่วิไลซีโซโบเซเบไปนั่นแหละค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะในโซนแรกเนาะโซนของอ่า อ่าอาคาเดียเนาะโซนแรกที่เป็นโซนเก่าโซนนั้นของเขาเนาะวิไลกับพาเบิ่งไปแล้วนี่วิไลจะพาเลี้ยวขวามามาโซนใหม่เนาะค่ะโซนที่วิไลถามว่าข้างหน้าที่วิไลสี่ไปน่ะเขาบอกว่าตะกี้มันเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารเราด้านหลังนี่อ่าเข้าเจ้ากะ ขยับขยายออกมาเนาะค่ะเนาะมันอาจจะเป็นนี่ละคลิปที่แล้วที่วิไลสี่บอกว่ามันจะเป็นอ่ามีลานจอดรถแล้วเขาเจ้าก็เปิดให้ใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็จะพาเดินอ้อมจากมุมนี้เนาะค่ะจากมุมที่วิไลกินอาหารเช้าเนาะค่ะแล้วก็วิไลจะพาพาตรวจดู วิไลบอกว่าขออนุญาตเด้อค่ะว่าสันว่า นั่นแหละค่ะด้านหลังตรงนั้นเนาะด้านหลังที่เดินมานี่นั่นเมื่อก่อนมันจะเป็นร้านอาหารเนาะค่ะเนาะเป็นร้านอาหารบานี้อันวิไลก็สอบถามเนาะเอาให้แน่เอาให้ชัดวิไลสอบถามเพิ่นว่าแม่นอันอาคาเดียเพิ่นซื้อต่อบ่แม่นจ้ะเพิ่นซื้อกิจการต่อเนาะ แล้วก็มาเป็นอาคาเดียหันเก่าที่วิไลว่าว่านี่แหละมีเป็นลานจอดรถเนาะค่ะเนาะ นี่ก็มีรถจอดมีหยังเขาเจ้าเฮ็ดเป็นแสลงนี่อีกด้านนึงเด้อค่ะด้านใหม่ที่วิไลจะเดินอ้อมมานี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เราก็เดินมา อุ้ย เห็นอะไรคะ อะไรคะตอนเด็กๆเราเข้าไปหากินในป่าค่ะ ขี้กระปอม หาของขี้กระปอมตอนเป็นเด็กน้อยไปหาของขี้กระปอมไปแล้วเอาค่ะอย่ามามั่วยุกกับขี้กระปอมนะคะพี่น้องคะวิไลก็จะพาเดินทัวร์เนาะอ่าบ้านกูดอาคาเดียเนาะพี่น้องคะ นี่แหละค่ะนี่มันเป็นโซนใหม่ที่เขาเจ้า อ่าซื้อต่อเนาะสมัยตะกี้มันก็จะเป็น จังใดวิไลกับโบหูนะคะมันก็ทั้งเขาตรงนั้นนั่นก็เป็นที่เขาซื้อต่ออีกด้านหนึ่งนี่ก็เป็นเขตของอาคาเดียเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ นี่เป็นอีกด้านหนึ่งที่มองเห็นนั่นจะเป็นบ้านเฮาสิเอิ้นป่าม่อนเหรอคะพี่น้องคะนั่นป่าม่อนเนาะ
บ้านเฮาก็เอิ้นเป็นป่าม่อนละเป็นป่าม่อนล่ะค่ะพี่น้องคะนะแต่ว่าบ้านเขาจะเหมือนกับเก็บเป็นอ่าอีหยังก็ หน่วยหม่อนไปเฮ็ดไว้ค่ะไปเฮ็ดหยังนี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่ นี่เขาเจ้าก็ปล่อยไว้คือเก่าอยู่เขาเจ้ายังปล่อยไว้เป็นป่าหม่อนเนาะเดี๋ยววิไลสิถามเพิ่นอีกเทียนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะอีกฝั่งหนึ่ง นี่ แล้วทีนี้ ด้านนี้เนาะค่ะเนาะ ด้านนี้ก็ดีลานจอดรถดี <laughs> วิไลดีวันดีอย่างน้อยเขาก็เป็นห่วงเรื่องการจอดรถของลูกค้าอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าลูกค้ามาเอารถมาจอดตากลมตากแดดนี่ค่ะ นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ มาก็เป็นสระว่ายน้ำอีก จุดหนึ่งที่พ่อใหญ่ว่าวิไลฉันเห็นสระว่ายน้ำอยู่อีกสระหนึ่งเพราะว่าพี่ไลวิไลกับบ่ฮู้แต่ว่าพ่อใหญ่เบิ่งในเน็ตเนาะค่ะพ่อใหญ่เบิ่งในเน็ตแล้วพ่อใหญ่ก็ว่ามันมีตึกแล้วมันก็มีสระว่ายน้ำว่าซั่นว่าเอาพี่เขาทำความสะอาดอยู่ <laughs> นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
<laughs> พี่อันนี้เขาเขาทำใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำใหม่เนาะ
ทำใหม่ค่ะ
เพราะว่าหนูมองแล้วเขาน่าจะเซ้งต่อใช่ไหมเซ้งต่อจากตรงนู้น
ใช่ค่ะใช่
อันนี้ทำนานหรือยังพี่เนี่ย
อ๋ออันนี้ก็
กี่ปีแล้ว พอแฟนหนูเข้าไปดูในเน็ตวิไลฉันเห็นสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่ง <laughs> แต่ว่าเดินกันมาแล้วล่ะสองวันที่แล้วพากันเดินมาดูแล้ว
ค่ะ ก็ประมาณ สามปีมั้ง
สามปีได้แล้วมั้งเออ
ประมาณนั้นได้นะ
ก็ช่วงโควิดมาแล้วก็หลังโควิดมาใช่ไหมหรือว่าเขา
ก่อนก่อน
ก่อนพอที่นี่
สี่ปี
เขาเซ้งกันก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซื้อก่อน
เซ้งกันก่อน อือฮึ
สี่ห้าปีได้ประมาณนั้นนะคะ
อือฮึเพราะว่าหนูเห็นกำแพงข้างๆที่หนูพักมันเหมือนทุบกำแพงทะลุกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วป่าไอ้นี่เขาเขาเป็น เหมือน นำทำวายหรือแบบนั้น <laughs> ป่ามอนเลี้ยงไหมเหรอ
อ๋อปลามนนะคะ เพิ่งมาปลูกอะค่ะเพิ่งมาปลูก
อ๋อทที่นี่เพิ่งปลูกใหม่
ใช่ค่ะเพิ่งมาปลูกปลามอนคือว่าเพิ่งปลูกเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อเขาไม่ทำเป็นตึกแต่ที่นี่หนูชอบอีกอย่างหนึ่งเขาเขาห่วงใยรถลูกค้าดีเหมือนกัน <laughs> นี่แสดงหนูพักที่นู่นนะรถหนูจอดตากแดดสิบวันก็สิบวันอยู่นั่นแหละ
ใช่ มันร้อนไม่ไหวอะ
มันร้อนพี่ที่สวนบ้านกรูดน่ะ
โอ้
<laughs> ถามถามอีกทีคือคือตรงนู้นตรงนู้นเป็นอ่าเป็นอ่าบ้านพักคนงานใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
บ้านบ้านพักคนงานอยู่หนูขออนุญาตนะเอ้ยบ้านพักคนงานด้านหลังนู้นเป็นทางขวามือสุดใช่ไหมตรงนั้นเป็นโรงซักรีดแต่เป็นของอาคาเดียหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อือฮึเราดูบ้านพักคนงานก็น่าอยู่กว่าบ้านหนูอีกนะ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่